วิดีโอนี้นะคะ คุณนั้น กำลังดึงดูดความปังเนาะ ความปังเรื่องใดนะคะ เรื่องใดที่เด่นๆค่ะ ความปังเรื่องใด นะคะ พลังงานของ งานเงินนะคะ การ เหมือนคุณอาจจะได้ คู่สนทนาหรือว่า คู่ค้านะคะที่สนับสนุนการงาน พลังงานการงานโดดเด่นดูมั่นใจมากขึ้น อยู่ในจุดที่รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ หรือว่าพลังงานความมั่นใจในสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยค่ะ มันเริ่มก่อตัวเนาะ หรือ คุณอาจจะรู้สึกว่า มันอยากที่จะก้าวหน้าต่อสานต่อทำบางอย่าง นะคะ เพราะด้วยพลังงานที่ รู้สึกเหมือนอยู่ในจุดที่อาจจะผ่านอะไรมาพอสมควรเนาะ หรือค่อนข้างค่ะที่จะ มีตัวยึดเหนี่ยวนะคะ ที่จะทำให้ ก้าวต่อไปได้อย่าง เหมือนมีความเชื่อมั่นนะคะมากขึ้น พลังงานการเงินเนาะก็เด่นชัดนะคะ ขึ้นมาถึง ในเรื่องของการเงินตำแหน่งความมั่นคงมากขึ้น ในเรื่องของตำแหน่งความหนักแน่นทางใจ แล้วก็ในเรื่องของวัตถุ รวมถึงพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมีไฟนะคะ ความมีไฟในการที่จะ ขับเคลื่อนสิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณบริหารจัดการดูแล นะคะ พลังงานที่ไม่เพียงแค่มีไฟแล้วก็ลุยกับงาน แต่ไม่ทิ้งในเรื่องของการยังอยู่ในจุดที่อบอ้อมอารี เพราะเห็นถึงพลังงานของการดูแล มองว่ามีการดูแลเอาใจใส่นะคะ ในเรื่องของบริวารลูกน้องได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะ คุณจะเห็นถึงทุกอย่างนะมันควบคู่ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือไม่ทิ้งเนาะ ไม่ทอดทิ้งสิ่งที่ต้องดูแล เพราะฉะนั้นปังควบคู่กันไปเลยนะคะ พลังงานของ ความอ่อนโยนนะคะ ความอ่อนโยน ความเหมือน มีลักษณะของ ความเป็นหญิงนะคะ ความเป็นหญิง ความเป็นแม่นะคะ ที่จะละเอียด ละเอียดอ่อน ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม แต่มันจะมีพลังงานที่ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ มีความระมัดระวังสูง และพลังงานที่เหมือนคุณเนี่ยอยู่ในจุดของ ความเป็นมืออาชีพมากๆ เห็นพลังงานของความเป็นมืออาชีพ คนที่เปรียบเหมือนกับ มีประสบการณ์สูงอะค่ะ ดูมีประสบการณ์ ดูเป็นคนที่ เก๋านะ เก๋าในเส้นทางนั้นนะคะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่บนเส้นทางการงานเนาะ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานรอง อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า ตอนเนี้ยคือคุณเริ่มเห็นผล คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์บางอย่างด้วย หรือจะมีสิ่งที่เข้ามากระตุ้นทำให้คุณรู้สึกว่า เรานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ ซึ่งนั่นแหละนะคะ ชัดเลยว่าพลังงานความปังของคุณนั่นคือการได้ ขึ้นไปอยู่ในจุดนะคะ ที่ พอผู้คนมองมาเนาะ คุณมีความเก๋าพอตัวเลย คุณมีความไม่ธรรมดา มีความเจ๋ง พลังงานที่เห็นแล้วเนี่ย คนคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ขอยกให้เป็นผู้มีประสบการณ์ความรู้นะคะ มีวุฒิภาวะทั้งทางอารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของความรู้ความสามารถ พลังงานเหล่านี้ค่ะ มองว่าทำให้ชีวิตของคุณเนาะ มันอยู่ตัวมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่า มันเริ่มสบายใจ พอที่จะนิ่งได้บ้างนะคะ พอที่จะอยู่ในจุดที่ เหมือนได้พักบ้างอะค่ะ ได้มีโอกาสหรือว่าพอที่จะพักได้แบบสบายใจ เห็นพลังงานของความนิ่งขึ้นมานั่นมองว่า มันถึงช่วงจังหวะเวลาเนาะ จากความ ที่อาจจะต้องกระวนกระวายนะคะ หรือว่าผลักดันตัวเองอย่างหนักจนบางทีคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่สู้ดีมาก่อนเนี่ยนะคะ แต่ตอนเนี้ยพลังงานที่ทุ่มเททำเนี่ย มันทำให้คุณพอได้รู้สึกว่า เราพอที่จะ ก้าวออกมาเพื่อพักได้บ้างแล้ว เพราะฉะนั้นนี่แสดงให้เห็นถึงพลังงานที่ อยู่ตัวมากขึ้น ทั้งการงาน การเงิน ต่อให้มันอาจจะยังไม่ได้ เป็นไปตามที่คุณปรารถนา 100% แต่ถ้าคุณให้คุณค่าหรือมองเห็นคุณค่ากับผลลัพธ์นะคะ หรือกับสิ่งที่ ตอบแทนคุณมาแล้วเมื่อเปรียบเทียบไป นะคะ กับ จุดเนาะ เมื่อเปรียบเทียบไปยังอดีตที่เป็นช่วงเวลาที่หนักมากๆเลยอะค่ะ คุณจะรู้สึกขอบคุณและภาคภูมิใจ แล้วก็จะรู้สึกว่า เราเบาขึ้นเยอะจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหมือนการย้อนมองกลับไปแล้วก็ เปรียบเทียบตัวเองในวันนี้นะคะว่า เป็นพลังงานของคนที่มาไกล มาไกลด้วยประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่มันล้ำค่า ประสบการณ์ที่ คุณ คุณดูเฉิดฉายแล้วสิ่งที่ทำมันเห็นผลนะคะ มันเห็นผลแล้วก็มันเหมือนกับได้รับการยอมรับนะคะ ว่า เป็นคนหนึ่งเลยอะที่ไม่ธรรมดาเนาะก็ต้องย้ำคำนี้จริงๆนะคะ